สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศครับ ถ้าเป็น YouTube ก็ ช่องบ้านผมครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยครับ ทาง YouTube ก็มีช่องชื่อบ้านผมนะครับแต่ทางทางเฟซ เล่นริวครีเอเตอร์ก็จะเป็นทองสุขชัยเลิศนะครับ มามื้อนี้เฮาเข้าสวนคือเก่าครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเลาะสวน สวนยางนาสวนเห็ดละโงกของเรานะครับ มื้อนี้ก็ บรรยากาศคือยังฝนสิตกนี่แหละคือเก่าล่ะเพื่อนๆอากาศก็ได้ตกว่าเป็นอาทิตย์แล้วล่ะบ่เป็นสองสามมื้อหรอก ตกคักตกแน่ ไปไปเบิ่งเห็ดเฮาครับ พี่เทิงไข่ครับ เทิงดอกอันนั้นแล้วเพื่อนๆ ไข่เห็ดละโงกกับดอกที่มันอันนั้นแล้วล่ะเมื่อนตายแล้ว กูนะกลุ่มหนึงเพื่อนๆโอ้อันนี้ก็ดอกใหญ่เด้ กลุ่มใหญ่เติบครับประมาณสิบกว่า ไข่อยู่ดอก กูนะ ซุ้มเปื่อยแล้วก็มีด้วยครับ เช้าวันพุธที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ย อันซุ้มสิเปื่อยนี่เบิ่งดูมันถือกน้ำ เบิ่งได้เพื่อนๆนี่ใกล้ๆมือผมกูนะ ขึ้นจังสี่ลักษณะนี่สิเปื่อยเด้อครับเพื่อนๆเบิ่งน้ำมันขังบัดนี้พื้นที่น้ำขังกูนะ ดีที่มันบ่ขังใครเห็ดหม่องนี้เนาะกระสันเปื่อยที่หมด พี่ขึ้นมาพี่เพื่อนๆ เห็ดมันสิขึ้นอีกอยู่เด้ พี่ พูดอะ เห็ดเริ่มสิเปื่อยนี่ พูดอะ ขาวๆอยู่หน้าจอเพื่อนๆนี่แม่นหมดครับมีแต่เห็ดแต่ว่า เริ่มสิเปื่อยมดก็เริ่มใหญ่ห้างคือเก่าแล้วพูดอะ มดโตขั้นๆถ้ามันใหญ่ห้างยามใดฝนตกยามนั้น ถ้าเบิ่ง อีกสักระยะเพื่อนๆพูดอะ ไข่เห็ดอยู่บริเวณนี่หลายอยู่ได้นี่มันมันเป็นเหอะนี่เพื่อนๆนี่มันเป็นเหอะนี่ มันมีไข่น้อยๆขาวๆอยู่มันเปื่อยก็มี แต่พวกนี้มันขึ้นแล้วขึ้นได้ ตั้งแต่มือเขาเก็บซุ่มอันนั้นท่านได้บานอยู่ท่านได้ คิดว่าผมสิเก็บดอกบานครับพวกนี้เป็นละโงกเหลืองสมครับ ดูนะ งามงาม มองยืนอยู่นี่ก็มีไข่เห็ดเปื่อยอยู่ก็มีโอ้ย เสียดาย ดูนะเงานี่ ก็ถ้ามันเก็บก็ได้แกงนึงนะครับถ้าสมมติว่าให้มันมื่นตาแต่ว่าผมจะเอาดอกบาน เห็ดมัน มันบ่ออกหลายย้อนว่าฝนมันเล็งแบบที่ดินมันเย็นนะเพื่อนๆมันต้องรอให้ แดดออกดินร้อนเนาะดินเอ้าอะนะ อ่าเพื่อนๆที่เคยไปเก็บเห็ดก็จะรู้ตัวว่าถ้าถ้าอากาศเอ้า ร้อนเอ้าเหนียวตัวนะเออเห็ดออกดีครับเพราะว่ามัน เชื้อราเขามักแบบนั้นเนาะ โอเคฝากแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ไข่เห็ดละโงกอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อนๆ จะไข่ใหญ่ๆได้เพื่อนๆกูด่า สีอยากเปื่อยเปื่อยเนี่ยก็มีแล้วพูดนะ อันที่อันที่บ่อันที่มันเปื่อยมันบ่งามผมบ่ใครทายปานใดนะครับเพื่อนๆหลายหลายฝนมันหึมเนาะ เปื่อยถิ่มละลายก็มี เอาแต่อันงามๆดีกว่า โอเค อันนี้มีอยู่สามไข่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็น น่าจะเป็นละโงกเหลืองแหละครับนี่ ว่าต้นดอกเปื่อยมันเหลืองๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศครับ ถ้าเป็น YouTube ก็ ช่องบ้านผมครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยครับ ทาง YouTube ก็มีช่องชื่อบ้านผมนะครับแต่ทางทางเฟซ เล่นริวครีเอเตอร์ก็จะเป็นทองสุขชัยเลิศนะครับ มามื้อนี้เฮาเข้าสวนคือเก่าครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเลาะสวน สวนยางนาสวนเห็ดละโงกของเรานะครับ มื้อนี้ก็ บรรยากาศคือยังฝนสิตกนี่แหละคือเก่าล่ะเพื่อนๆอากาศก็ได้ตกว่าเป็นอาทิตย์แล้วล่ะบ่เป็นสองสามมื้อหรอก ตกคักตกแน่ ไปไปเบิ่งเห็ดเฮาครับ พี่เทิงไข่ครับ เทิงดอกอันนั้นแล้วเพื่อนๆ ไข่เห็ดละโงกกับดอกที่มันอันนั้นแล้วล่ะเมื่อนตายแล้ว กูนะกลุ่มหนึ่งเพื่อนๆโอ้อันนี้ก็ดอกใหญ่เด้ กลุ่มใหญ่เติบครับประมาณสิบกว่า ไข่อยู่ดอก กูนะ ซุ้มเปื่อยแล้วก็มีด้วยครับ เช้าวันพุธที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเพื่อนๆ เบิ่งเนี่ย อันซุ้มสิเปื่อยนี่เบิ่งดูมันถือกน้ำ เบิ่งได้เพื่อนๆนี่ใกล้ๆมือผมกูนะ ขึ้นจังสี่ลักษณะนี่สิเปื่อยเด้อครับเพื่อนๆเบิ่งน้ำมันขังบัดนี้พื้นที่น้ำขังกูนะ ดีที่มันบ่ขังใครเห็ดหม่องนี้เนาะกระสันเปื่อยถิ่มหมด พี่ขึ้นมาพี่เพื่อนๆ เห็ดมันสิขึ้นอีกอยู่เด้ พี่ พูดอะ เห็ดเริ่มสิเปื่อยนี่ พูดอะ ขาวๆอยู่หน้าจอเพื่อนๆนี่แม่นหมดครับมีแต่เห็ดแต่ว่า เริ่มสิเปื่อยมดก็เริ่มใหญ่ห้างคือเก่าแล้วพูดอะ มดโตขั้นๆถ้ามันใหญ่ห้างยามใดฝนตกยามนั้น ถ้าเบิ่ง อีกสักระยะเพื่อนๆพูดอะ ไข่เห็ดอยู่บริเวณนี่หลายอยู่ได้นี่มันมันเป็นเหอะนี่เพื่อนๆนี่มันเป็นเหอะนี่ มันมีไข่น้อยๆขาวๆอยู่มันเปื่อยก็มี แต่พวกนี้มันขึ้นแล้วขึ้นได้ ตั้งแต่มือเขาเก็บซุ่มอันนั้นท่านได้บานอยู่ท่านได้ คิดว่าผมสิเก็บดอกบานครับพวกนี้เป็นละโงกเหลืองสมครับ พูดนะ งามงาม มองยืนอยู่นี่ก็มีไข่เห็ดเปื่อยอยู่ก็มีโอ้ย เสียดาย เงานี่ ก็ถ้ามันเก็บก็ได้แกงนึงแหละครับถ้าสมมติว่าให้มันมื่นตาแต่ว่าผมจะเอาดอกบาน เห็ดมัน มันบ่ออกหลายย้อนว่าฝนมันเล็งแบบที่ดินมันเย็นนะเพื่อนๆมันต้องรอให้ แดดออกดินร้อนเนาะดินเอ้านะ อ่าเพื่อนๆที่เคยไปเก็บเห็ดก็จะรู้ตัวว่าถ้าถ้าอากาศเอ้า ร้อนเอ้าเหนียวตัวนะเออเห็ดออกดีครับเพราะว่ามัน เชื้อราเขามักแบบนั้นเนาะ โอเคฝากแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ว้าว อันนี้ละโงกเหลืองเพื่อนๆยังโผล่ออกมาจากของขี้มันที่เฮาวางไว้อยู่ด้วยเพื่อนๆในร่องนี้แหละครับ เห็นอยู่สองดอก แล้วก็มาดูครับละโงกส้ม คนละสีเลยเด้ มีละโงกส้มกับละโงกเหลืองอะ นี่อันนี้ละโงกส้มครับเหลืองออกส้ม ดูนะเพื่อนๆ สามสี่ดอก โอเคครับเอามาฝากแค่นี้ ไปเลาะตะสวนในอะไรลืมเบิงสวนหลังบ้านเพื่อนๆมามาเก็บเห็ดละโงกบานน้ำกันสัน โตจูมนี้เขาก็จะเก็บลงถังมักเชื้อเก่าแหละครับ ตัวนี้บานแล้วเขาเก็บเลย โอ้เขาไปรอตัวพุ่นอะไรเขาบ่ได้มาเบิ่งเนาะใส่งานได้อยู่ครับเพื่อนๆพูด นี่เอาดอกบานมาสองดอกจากพุ่น เป็นไข่ซุ่มเป็นไข่ก็เป็นจุ่มว่าเอาดอกอันนี้ซับลงเลยครับมันเปื่อยแล้ว นี่อันนี้ดอกจุ่มงามอยู่ละโงกเหลืองครับ มาอย่ามาใกล้ๆนี่ก็พออีกสองสองดอก เก็บเลย เก็บทั้งสองดอกเลยครับ นี่แต่ละมือถ้าแม่นเอาดอกบาน ก็ได้หลายอยู่เด้เพื่อนๆพูดนะ แต่ว่าจะเอาไปทำหมักเชื้อครับเพื่อนๆพูดนะไข่ก็ยังออกอยู่เด้อันนี้เป็นละโงกหลังบ้านครับเพิ่งมาพ่อ บริยางมาหลังบ้านมันสามสี่มือหรอบ่ <laughs> โอ้ไข่อยู่ยังได้อยู่ โอเคครับ เห็ดละโงกเห็ดละโงกส่วนหลังบ้านเพื่อนๆโอ้ บริเข้ามาสามสี่มือนี่ พูดนะบาน ดอกงามๆเลยครับเปื่อยก็มีพูดนะ มันหึ่มไร เบิ้งชุดนี้นี่เปื่อยถิ่มหมดเลยผมเหยียบพี่ พี่เพื่อนๆ จนเปื่อยถิ่มหมดแล้ว <laughs> กลุ่มใหญ่อยู่ได้พูดนะ โอ้ สามสี่มือเห็นแต่ต่อก็มีครับพูดนะเปื่อยถิ่มหมดเลย เอาจะพาเก็บเฉพาะอันที่มันนั่นนี่แหละเพื่อนๆ เก็บเฉพาะอันที่มันเอาไปได้ เอาเสียไปทำเชื้อนะครับ นี่ดอกนี้ยังได้อยู่ โอ้มันขาดแล้วตัวนี้ก็ต้องปาดยาก นี่สปอร์ยังดีอยู่เพื่อนๆ เก็บเสริมกัน โอ้ หลักบาน เฮ็ดนี่บ่นั่นเด้อครับเว้น สองสามมือหรือสามสี่มือนี่โอ้บานทิมเลยเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเสาร์วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศครับผม อ่าหรือเพื่อนๆจะเข้าไปติดตามใน YouTube นะครับ ช่องบ้านผม นะครับ มีสองช่องทางนะครับ เพื่อนๆ ผมจะลงไว้ก็คือมีทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ โอเคมื้อนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนคือเก่าครับเพื่อนๆนี่บรรยากาศ แดดออกแล้วเด้อพูดอะ บรรยากาศ เป็นมื้อแรกในรอบสองสัปดาห์หรือ <laughs> เดือนหนึ่งคุณผู้ที่เห็นแดดตอนเช้าครับ เอา เป็นเป็นเรื่องดีครับ เพราะว่า ถ้าแดดมันส่องถึงสวนนี่ คือโอกาสที่เห็ดมันจะขึ้นอีกเนี่ยหลายครับเพื่อนๆ มาไปเบิ่งกลุ่มแรกกัน พอดีเข้ามาในสวนเห็นกลุ่มแรกแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย นี่เพื่อนๆเห็นบ่ พูดอะ โอ้ละโงกมีแต่ดอกงามๆ อันนี้ ออกส้มนิดนึง เหลืองปลายส้มครับ พูดอะ มึงได้เพื่อนๆ บาโถ อันนี้ซุ่มบาน ตามจริงผมว่าจะเก็บบานแล้วเพื่อนๆ แต่ว่า มันมีคนอยากแกงอยู่เนาะ มันก็สิได้วางแกงนี่แหละครับ ก็สินั่นก่อน กับซุ่มที่มันขึ้นใหม่ก็มีอยู่ได้อเพื่อนๆนะ ผมพามาเบิ่งพี่ พี่เห็นบ่เพื่อนๆ เป็นตุ่มตอมอแต่แม่อยู่ แต่ซุ่มเปื่อยก็มี เขาก็จะนั่นเลยพอดีอุณหภูมิได้ ซุ่มเปื่อยก็มีครับ เปื่อยไปหลายอยู่เด้ ซุ่มที่มันได้อุณหภูมิ เดี๋ยวถ้าแดดออกจังซี่นี่ได้การเลยครับเพื่อนๆ นี่ถ้าแดดออกจังซี่ได้การได้การ เฮาสิท่าเบิ่งว่าเห็ดเฮาสิขึ้นหน่อยขึ้นหลายส่ำใด แดดจักสองสามมื้อไคแน่ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเก็บกลุ่มนี้ก่อน ไปตั้งกล้องพากันเก็บเลยเพื่อนๆ พูดอะได้อยู่แกงนึงอยู่ดอกอันนี้ก็ได้ ดอกบานผมก็จะลงถังหมักเชื้อ ตอนนี้เชื้อมันหมดครับ ต้องหมักเชื้อไว้ สำหรับคนที่เพิ่นอยากได้นะ โอเค ไป ไปเก็บกันครับเพื่อนๆ มาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนำกันครับ นี่ได้ ได้ตะกร้าแล้วเรียบร้อยแล้ว ห้องกลเรียบร้อยตามคำสั่งของ แม่แล้ว โอเคมา ผมจะเก็บอันดอกไกลๆนี่ก่อนเด้อ โอ้ยยุงไล่กันหลาย ใครก็สิจัดการเลยครับ โอ้มึงมันไข่เปื่อยเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งไกลๆนี่ครับ มันกับเปื่อยความได้มันถึงน้ำขังเห็นบ่เพื่อนๆพูด แต่ว่าไข่นี่งามๆนี่ถ้าพาโอ้สุดยอดเลย สอง เดี๋ยวนะ พูดนะไข่ที่มันติดกันกับอันนี้ มันเปื่อยพร้อมนะครับ เห็นบ่นี่ปกติมันสิมีไข่คูขึ้นมาเลยเด้เห็ดละโงก อันนี้ลงเชื้อแล้วก็มีไข่ อึ๊บ ซุ้มเป็นไข่นี่ผมสิเก็บเลย เดี๋ยวเอาไว้โดนเปื่อย นี่กำลังพอดีแกงแล้วซ้ำนี่ อู้เพื่อนๆ นี่อันนี้เปื่อยเลยนี่สับลงดินเลย อึ๊บ จะเห็นบ่เห็นหรอกครับเพื่อนๆเอา เด้อ เห็นดอกบานอยู่ดอกตี้ นี่ดอกบานน้อยๆก็เก็บแล้วนี่ นี่ เบิ่งอันนี้เพื่อนๆดอกใหญ่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดีๆสิเบิ่งให้เบิ่งตอนเก็บตัวนี้ พูดอะ ปาดทางนี้กันเลย เพื่อนๆ ซ้ำนี่นี่ได้จัก ได้ประมาณจัก สี่ห้าดอกนี่โอ้โหเต็มหม้อได้เพื่อนๆนี่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าใหญ่สุดดอกแต่ว่าผมว่างามมันพาประมาณสี่ เสียบเลยในแกงซ้ำนี่ ใครมื่นแต่เรากันเมียนรถ ดูนะครับ เชื้อรายังขึ้นหลายอยู่ด้วยครับเพื่อนๆมันเป็นน้ำเชื้อที่เขาลงพร้อมมาแหละ เป็นเพราะเชื้อที่เราลง กับดินสภาพดินแล้วก็ การดูแลรักษา ที่ครับเพื่อนๆ ดูนะ ผมพาเพื่อนๆเก็บนี่ ได้มือละหลายโลอยู่เด้ บางมือก็สี่โลบางมือก็ห้าโลแต่ว่ากับพ่ท่านคนดอกเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้เด้อ ยังทันอยู่เด้ตอนนี้ปลูกรถครับ อย่าว่าโอ้ยสายกินน้ำเพลินบ่แม่นเด้ครับ ปลูกของเจ้าของจากงานสองงานหรือไรสองไรนี่ก็พอดีครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยว นั่นกล่องก่อน เพื่อนๆได้เห็นน้ำ นี่ เก็บกลุ่มแรกของวันครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสตอนเช้าครับแดดฮ้อนนอนบัดทีนี้ถ้าได้แดดก็ฮ้อนครับคุณ ได้แกงนึงเลยได้ซ้ำนี่ก็ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆครับเพื่อนๆ เพื่อนครับ ละโงกดอกบาน นี่เอาไปทำเชื้อพอดี เอาปัดเบาคาไปลดลืม นี่ครับสปอร์งามๆเลยเพื่อนๆ ถึงแสงแดดแห่งแจ่มเลยอันนี้เป็นละโงก เหลืองครับ ใส่ตาไปเลย มีอยู่สองดอก ก็พอดีเลย ครับเพื่อนๆเพื่อนเสริมกันไป โอ เค เก็บกลุ่มใกล้ๆกันเลยครับเป็นละโงกบาน ดอกตะเปาะแตะแปะ เอาลงทางมักเสือได้อยู่ อันนี้ก็งามอยู่ครับนี่ นี่ก็งามดีอยู่ พอดีเลยครับเชื่อ ขี้ดินยังเต็มทั้งเบากันอยู่ ดึงกันไปเรื่อยๆครับ หลบพ้นสายตามาแดงเลยครับมองนี่ พุ่มไม่ยาลาบแล้วครับ <laughs> มา พร้อมที่สี่ให้เอาเห็ดเชื่อแล้ว นี่ ปลายสมครับ มันหลุดพ้นสายตาได้ยังไงวะ ก็มีปลาปลายมองละดอกสองดอกแต่ว่าดีแน่คือแดดออกครับมันมีผลต่อเห็ดเฮา เบิ่งเห็ดละโงกกลุ่มนี้ครับเพื่อนๆ เลี้ยงแถวปานพีระมิดอียิปต์ เออโถหาเก็บเก็บเก็บเฮา พูดอะ เอาเด้อเพื่อนๆดอกจังซี่เด้มันนั่นมันดอกนั่นดี มันงามมันแข็งดีผมว่า นี่ น้ำหนักดีพร้อมเด้ครับสำหรับ เวลาเฮาปลูก พูดอะ จังซี่เลยเด้อเพื่อนๆตัดจังซี่เลย อันนี้เปื่อยครับเบิ่งเด้อ ถือฝนคักไหลเปื่อยไปเลย เปื่อยเฮากระถิ่มเลย ให้มัน พูดอะ อึ๊บ ปาดไว้บักหลายอย่างนี้เพื่อนๆบ่แม่นปาดไว้หน่อยๆเด้ เชื่อมัน <laughs> ปานนั้นนั่นไหมเพื่อนๆปานพีระมิดเพิ่นเลี้ยงกันนะจังซี่เลย โอเค เอาเอามาใส่ ตะกร้าเฮากัน กูนะเสริมกันไป ดอกเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บมันดอกแข็งดีได้พวกนี้ขาใหญ่ ตัน แล้วก็น้ำหนักดีครับดอกแบบนี้ผมมัก ตัวนี้มีเห็นอยู่ดอกหนึงแล้วก็มีเปื่อยพร้อมครับเพื่อนๆเห็นมัน มันเปื่อยมดก็เป็นสีใหญ่แห้งอีกแล้วโอ้ย กูนะ มดแดงโอ้ยมดดำตัวตัวกัดเจ็บๆถ้ามันได้ง่ายห้างแล้วระวังไว้หลดมือแรง เอาเดี๋ยวผมเอาดอกนี้ก่อนพอใส่งานได้อยู่ เกี่ยงได้อยู่โอ้ ไงเลยครับ พูด ถ้ามดดำได้ง่ายง่ายห้างเราระวังไว้เด้อเพื่อนๆเอ้ย พูดอะเพิ่งเพิ่งเพิ่นเป็น แถวอยู่ผลเพิ่นง่ายห้างนะ พูดอะ ล่างรวยรวยอยู่ อืม ได้กรีดยางไว้บ่แน่ได้ยังมือเว้นก็ได้ เอา กึบ นี่บ่แม่นเห็ดละโงกเด้อเพื่อนๆ เขาเอิ้นว่าเห็ดละโงก พูดอะ <laughs> ใครเด้นี่ ป๊าดโธ่ ปวดปวดปวดโธ่ซะ ป๊า ดอี คือใหญ่คักแต่ ไข่มันได้ดิไข่มันได้ดิโอ้คักโพด สิมาไงใหญ่คักโพดเก็บเลยเฮา วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมดใหญ่หั่งรวยรวยอยู่เพื่อนๆ อืม คิดเอาตัว ถ้าหมดได้ใหญ่หั่งสิล่ะ ฝนฟ้าสิเป็นยังไงก็รู้ตัว ถ้าหมดใหญ่หั่งหนีน้ำแล้วล้อล้อมังรด มือแรงนี่แหละเพื่อนๆบ่เหลือดอกนี่ พอสองดอกครับ หลงเหลือมา เก็บซะเลย โอเค เดี๋ยวเติมกันครับ นี่ในตาเรานี่แหละ เพิ่นมีงานบุญทอดเทียนสิได้เก็บไว้เรื่อยๆครับ อยู่โนนสว่างหมู่ที่สิบเด้อเพื่อนๆแม่เพิ่นบอกมื้อเช้านี่ เราจะได้เก็บเห็ดละโงก ล่างเห็ดละโงกไว้ในตู้เย็นแหละครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีงาน บุญทอดเทียนเก็บไว้ก่อน สรุปผลงานวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆว้าน มีแต่ดอกใหญ่ๆครับเห็ดละโงกซุ่มเป็นจูมหรือเมื่อนตาเราเป็นไข่กับมีแต่ไข่ใหญ่ พูดละเพื่อนๆดอกบานก็จะเอาไปเฮ็ดเชือกครับ ดอกจูมก็ได้หมอใหญ่พูดละ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ให้ ให้แม่เพราะว่า เอ่อขอเชิญชวนครับ พอดีมันมีงานบุญทอดเทียน บ้านโนนสว่างหมู่ที่สิบ ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดมาวัดเด้อ มาเห็ดบุญทอดเทียนอยู่วัดบ้านโนนสว่างนะครับเพื่อนๆ ใกล้ๆเดี๋ยววันที่สิบสามมั้งนี่ครับวันที่สิบสามกันยายนนี่นะครับอีกมือสองมือนี่นะครับ จะมีหมู่บ้านที่มาร่วมทำบุญกับประมาณสามสิบหมู่บ้านครับ มากินแกงเห็ดเด้อแซ่บๆครับผมสิเก็บไว้รวบรวมไว้นะครับเพราะว่า จะเอาไว้ทำบุญ งานทอด เทียน ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับเพื่อนๆมาพบปะกันเด้อครับ พูดอะดอกบักงี้นึง เก็บรวบรวมไว้ ประมาณสี่ห้าโลพุ่นละค่อยสิเอา ให้แม่แกงไปวัดครับ สวัสดีครับ